ห้าหมื่น บาทนะครับ พร้อมถ้วยเกียรติยศและก็สายสะพายครับ
กวดหมายเลขหกนะคะไปรับมอบดอกไม้จากกองเชียร์ที่ด้านหน้าของเวทีค่ะสามารถส่งสัญญาณมาที่พิธีกรได้
สีครับนะฮะซึ่งต้องบอกว่าคะแนนที่อยู่ในมือเราเนี่ยเป็นคะแนนในในส่วนของเมื่อวานนี้
นะคะเราก็จะเชิญสาวงามทั้งสามสิบเอ็ดสาวงามนะคะลงไปพักผ่อนด้านล่าง
หมายเลขสิบหมายเลขยี่สิบห้าครับนี่คือผลการเลขยี่สิบแปดหมายเลขสิบสี่หมายเลขยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสอง สิบแปดหมายเลขยี่สิบห้าหมายเลขยี่สิบห้าครับ คำถามนะครับ
ต่อไปนะคะ หมายเลขยี่สิบห้าค่ะนางสาว
เพชรบูรณ์มีอาหารที่หลากหลาย คุณมีวิธีการประชาสัมพันธ์อย่างไรให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้รู้จักและอยากลองมาชิมสักครั้ง
เมืองมะขามหวาน อุทยานน้ำหนาว ศรีเทพเมืองเก่า เขาค้ออนุสรณ์นครพ่อขุนผาเมือง อย่างที่ตุ๊กตาได้กล่าวมานี้นะคะ เมืองของเราเป็นเมืองมะขามหวาน ก็อยากจะให้ พี่น้องทุกคนนะคะ หรือว่านักท่องเที่ยวหรือว่าชาวต่างชาตินะคะ ได้มาชิมมะขามของเรานะคะเราก็น้องตุ๊กตาจะประชาสัมพันธ์นะคะ จากคำขวัญสู่แคมเปญหกเจ็ดแปดเที่ยวเพชรบูรณ์นะคะหกก็คือของระลึกที่ต้องซื้อไม่ว่าจะเป็น ผลิตภัณฑ์มะขามหวานนะคะ ผลิตภัณฑ์ไร่กำนันจุนนะคะ ต่อไปเจ็ดอาหารที่ต้องชิมนั่นก็คือไก่ย่างวิเชียรบุรีปิ้งไก่ข้าวเบือบุ่งน้ำเต้านะคะ แล้วก็ ขนมเส้นหล่มเก่านะคะ ต่อไปสุดท้ายนะคะแปดก็คือสถานที่ต้องไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เขาค้อสวรรค์บนดินภูทับเบิก สิบสี่ จุดสุดประทับใจอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะ แล้วก็จังหวัดของเราเนี่ยมีวัฒนธรรมให้ชมอีกมากมายค่ะ งามไทยนั้นงามมารยาท งามชาตินั้นงามวัฒนธรรม ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองคู่ศรัทธา พระพุทธมหาธรรมราชาคู่บ้าน ประวัติศาสตร์นครบาลคู่เมือง วัฒนธรรมรุ่งเรืองเพชรบุรีขอบพระคุณค่ะ
นะคะจากมณฑลทหารบกที่สามสิบหกจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ชนะเลิศการประกวดนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์ในงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่ ได้แก่ ได้แก่หมายเลขหกครับ
นางสาวภัทราพร ชัชวาลนะคะหรือว่าน้องตุ๊กตานะคะ ภัทราพร ชัชวาลหรือว่าน้องตุ๊กตา
ครับ
และต้องขอขอบคุณนะคะสาวงาม ที่ที่เหลือนะคะให้ลงไปพักผ่อนด้านล่างของเวทีนะคะขอขอบคุณพี่เลี้ยงที่ ได้ช่วยส่งนางงามเข้าประกวดนะคะ
ครับอย่างที่ทุกท่านทราบ
รวมคะแนนของทั้งสองวันเข้าด้วยกันนะคะ
ครับ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับ
สถานนะครับ
สำหรับรางวัลขวัญใจสื่อมวลชนนะคะก็ได้รับการ
ถิ่นท้องถิ่นเพชรบูรณ์สมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์จังหวัดเพชรบูรณ์ครับสมาคมเครือข่ายสื่อมวลชนภูมิภาค สมาคม
ไทยค่ะ
และการนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านคณะกรรมการนะครับการ